บ้านขวัญฤดีกลมกล่อม นักแสดงรุ่นใหญ่ขวัญฤดีกลมกล่อมที่วันนี้จะมาเปิดชีวิตในวงการบันเทิงกว่า 38 ปีพร้อมเล่าประสบการณ์เคยขึ้นหน้าหนึ่งพร้อมประกาศงานแต่งฟ้าแลบกับพี่ปูอนุวัฒน์พร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นเป็นคุณแม่สุดหวงสแกนหนุ่มๆให้ลูกสาวน้องหยดน้ำซึ่งงานนี้คุณแม่ขวัญจะมาเปิดใจผ่านทางรายการดังถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 38 ปีที่แล้วเล่นเรื่องแรกเรื่องอะไรขวัญฤดีบอกว่าเรื่องตุ๊กตาแต่ไม่ใช่ผีนะเป็นตุ๊กตาที่มาจากหนังสือการ์ตูนเป็นละครครอบครัวผลตอบรับเรื่องแรกดีมากแฟนคลับเยอะมากแล้วพี่ขวัญเป็นนางเอกยิ่งเล่นยิ่งปังปังทุกเรื่อง เล่นละครเป็นนางเอกประมาณกี่เรื่องขวัญฤดีบอกว่าเป็นนางเอก10 กว่าเรื่องเองเป็นละครตอนเย็นเป็นละครครอบครัวสมัยก่อนเขาเขียนจดหมายส่งมาพอละครออกไปได้สักระยะหนึ่งจดหมายมาที่บ้านเยอะมากช่วงนี้กำลังพุ่งๆเลยแล้วอยู่ดีๆหยุดเล่นละครไปเลยเกิดอะไรขึ้นขวัญฤดีบอกว่าก็ไปเจอเนื้อคู่ก็เลยได้ตกล่องปลองชิ้นคือก่อนหน้าที่จะแต่งงานพี่ขวัญได้เป็นนางเอกอยู่เรื่อยๆจนเรื่องล่าสุดดารายันได้มาเจอกับพี่ปูอนุวัฒน์ที่ช็อกไม่ใช่การประกาศแต่งงานนะที่ช็อกเพราะว่าได้ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐขวัญฤดีท้องแล้วจ้าในสมัยก่อนคนยังไม่ยอมรับเท่านี้พี่ขวัญคิดว่าในเมื่อคนเรารักกันลูกของพ่อก็คือคนนี้ที่เราคิดจะเอาเป็นสามีอนาคตก็ไม่ได้เสียหายอะไรเราไม่ได้ท้องกับใครก็ไม่รู้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลุดออกไปได้ยังไงเพราะตอนนั้นพี่แพ้ท้องมากทำรายการอยู่ก็ต้องหยุดขวัญบอกว่าถูกต้องค่ะพอพี่ขวัญมีลูกมีครอบครัวจบสิ้นการเป็นนางเอกตั้งแต่นั้นมาพอเรามีลูกแล้วด้วย character ของพี่ขวัญด้วยมั้งก็เลยไม่ได้เป็นนางเอกแล้วทะเลาะกับหยดน้ำบ่อยที่สุดเรื่องอะไรขวัญบอกว่าเรื่องการแต่งตัวหยดน้ำเนี่ยน้องเป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบเปรี้ยวไม่ใช่พี่ขวัญเลยนะนิสัยไม่เหมือนพี่ขวัญเลยเขาเป็นเด็กที่ชอบแต่งตัวสบายๆเขาก็จะใส่แบบเปิดๆกางเกงขาสั้นเพราะนางขี้ร้อนแบบมันสั้นไปแล้วไปเดินห้างแม่ไม่ไปด้วยนะไปเปลี่ยนลูกบอกว่าเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนที่รถพอถึงห้างปุ๊บเห็นอีกทีทำไมไม่เปลี่ยนคือมันหลอกพี่ไงในที่สุดเราก็ต้องปล่อยเลยตามเลยไปตอนนี้วางแผนอนาคตลูกไว้ยังไงขวัญบอกว่าพี่ไม่ได้วางแผนเขาวางแผนของเขาเองพี่ได้แต่ support และให้คำแนะนำ